เอ พศินหวังให้เป็นจริงค่ะ เรียกได้ว่าเวลา 7:30 น.ศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเผยตัวเลขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยค่ะล่าสุดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ในไทยพบผู้ติดเชื้อมากกว่า 14,575 รายค่ะแบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 13,503 รายผู้ติดเชื้อในเรือนจำอีก 1,073 รายยอดสะสมตอนนี้อยู่ที่ 438,084 รายไปแล้วล่ะค่ะเสียชีวิตอีก 114 รายเรียกได้ว่าอัตราการป่วยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มอย่างเอ พศินนะคะก็ขอสร้างขวัญและกำลังใจให้ชาวสายมูด้วยการเผยคำทำนายเชิงบวกเกี่ยวกับโควิด -19 ค่ะโดยโพสต์ข้อความนั้นมีดังนี้ค่ะโควิด -19 จะกลับมาระบาดหนักกว่าเดิมแพร่จากแหล่งอโคจรกินดื่มเที่ยวพฤษภาคมถึงมิถุนายนทำนายไว้เมื่อ 23 ธันวาคม 2563 ไทยจะเจอวัคซีนที่ได้ผลดีมากอาจจะเป็นไปได้ว่าไทยผลิตได้เองกรกฎาคมมีความผันผวนจากต่างประเทศมีการถกเถียงกันในเรื่องการรักษาสิงหาคมถึงกันยายนการรักษาได้ผลดีเริ่มนิ่งมีวัคซีนตัวหนึ่งที่โดดเด่นได้ผลเกือบ 100% ตุลาคมควบคุมสถานการณ์ได้ดีเกือบทั้งหมดพฤศจิกายนมีความขัดแย้งทางวิชาการในการรักษาทำให้วัคซีนไปไม่ทั่วโลกธันวาคมทุกอย่างจะราบรื่นโลกเริ่มนับหนึ่งใหม่มกราคมนั้นก็เป็นอีกหนึ่งคำทำนายนะคะที่ทางด้านของเอ พศินระบุข้อความไว้ว่าคำทำนายขอให้เป็นจริงตามที่อาจารย์พรหมยานทำนายไว้ก่อนซึ่งโควิดจะระบาดรอบนี้ไม่ได้งมงายแต่คำทำนายเชิงบวกมีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนยังไงก็ต้องรอฟังและติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะ